สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนของครูบีนะคะ
วันนี้เราก็มาพบกันในสัปดาห์ที่ 11 ในระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 นะคะ ในส่วนของคลิปนี้ครูบีจะมาสอนเด็กๆในวิชา เรียนรู้จำนวนกับตัวเลขเรื่องขนาดที่แตกต่างกันค่ะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือวิชาเรียนรู้จำนวนกับตัวเลขขึ้นมา แล้วเปิดไปที่หน้า 11 กันนะคะคำสั่งโยงเส้นจากคู่ภาพที่เหมือนกัน แต่มีขนาดต่างกัน และลากเส้นตามรอยปะ ในภาพด้านซ้ายมือจะเป็นภาพที่มีขนาดใหญ่กว่าด้านขวามือ ก็ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพที่มีขนาดใหญ่ไปหาภาพที่มีขนาดเล็กที่เป็นภาพเหมือนกัน เมื่อโยงภาพเสร็จแล้วก็ให้เขียนตามรอยปะรูปลูกศรเฉียงลงทางซ้าย ในกรอบสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านล่าง เสร็จแล้ว อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปและอัดคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักมาฝากคุณครูบีด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ